ปิ้งป้าพี่น้องเอ้ย ยามแลงพี่น้อง มื้อนี้เข้าครัวเด้อพี่น้องเนาะ เอาน้องรัดยามมื้อแลงพี่น้องเนาะก็ได้ปลานิ่นพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแสง น้องรัดสายกินคือเก่าพี่น้องเนาะนี่
สบายดีพี่น้อง อือหือ
เฮาก็ได้ปลานิ่นหรือว่าปลาทับทิมบ่เขาเอิ้นปลาหยัง
แม่น ปลาทับทิม
ก็ได้มาตัวหนึ่งเนาะโลหนึ่งว่าซั่นซะเนาะโลละโลพี่น้อง ได้มาแต่เมืองว่าซั่นซะเฮาเข้าไปเมืองมื้อนี้เข้าไปกับเอื้อยเนาะ เขาไปซื้ออันเหล็กมักจับ
เด็กล้อมหัว
เหล็กเป็นน้ำเป็นน้ำที่เขาล้อมหัวเด้พี่น้องเนาะไปซื้อแล้วก็ออกมาก็เอื้อย ซื้อ2โลก็ปั้นให้โลหนึ่งพี่น้องแล้วก็ได้มาปิ้งพี่น้องเนาะปิ้งแล้วก็ได้มักถั่วมานำพี่น้อง ก็คือเมนูแลงเฮานี่ก็ ของมักเลยพี่น้องเนาะเป็นของมักแบบ
ใส่ลงไป
อีสานอีสานของโปรดคำแสงพี่น้องเนาะพวกตำนี่ของโปรดพี่น้องเนาะเป็นตำหมักแตงตำหมักหุ่งตำหมักถั่วเนาะ
โย
มีปิ้งกบน้อยมีปิ้งปลาปิ้งหยังกินกับนี่สุดยอดพี่น้อง มีอันปิ้งปลาแห้งเนาะจีปลาแห้ง
ดอกไฟเฮือนเฮาก็สิบ่หุ่งดอกพี่น้องมีแต่
ไฟบ่หุ่ง
ไฟหัวโคมอิหยัง
ใส่ ไฟสายเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เยี่ยมเดียมตาเลย ก็จะเปลี่ยนดอกไฟใหม่อยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
เข้าครัวพี่น้องเสาผู้เมียมื้อนี้ อันน้ำมันมันน้องรัดเพิ่นก็บ่ถิ่มได้พี่น้อง
เสียดายพี่น้องของแซ่บได้หั่น
น้ำมันปลาหรือว่าอันไส้อ่อนมันหยังนี่แหละ
ขี้ปลา ขี้ปลา
ส่วนขี้มันน่ะถิ่มแล้วเนาะตัวดำๆเนาะไส้ดำๆมัน ตัวนี้ก็สิเป็นส่วนน้ำมันส่วนพุงส่ว้นตับ
นำมันหลายหลายกว่า
ก็สิคั่วเฮ็ดแจ่วว่าซั่นซะเนาะจ้ำ
ปลานิล ก็จะ
ตัวนี้ก็น้องรัดเพิ่นเอือบแล้วก็ปิ้งเนาะ น้องรัดเพิ่นสิตำแจ่วตำบักถั่วพี่น้อง
อ่ะถั่วเท่า
ยังแน่ เอาจะพาใส่ติถ้าป้าสุกๆก่อนตำแจ่วไว้ก่อน
เออเฮาบ่ทันปรุงเด้เฮาตำก่อนก็ได้
บ่เจ้าใส่เครื่องนี่ใส่หมดบ่ปลาแดกเกลือแป้งนัว
บ่นะบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
คือบ่ใส่เลย
แฮะมันก็ฟงตัวว่าเอาอันนั้นลง ก็ตำให้มันมนแหลกก่อนเนาะพี่น้องเนาะตำบักถั่ว
เอาแนวไหนก็ได้
แล้วก็จั่งปรุง ปรุงทีหลัง บ่คือตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง ตำบักหุ่งหรือว่าตำบักแตงเนาะแม่นเราจะปรุงก่อน แต่ว่าบักถั่วนี่เราตำแค่พริกก่อนแล้วก็เอาถั่วลง เพราะว่าคันว่าปรุงใส่น้ำปลาแดกเลยมันสิฟง มันสิเฮ็ดให้กระเด็นถูกหน้าถูกตาเรานี่แหละ
ตบมือแหน่
อ่า บอกนี่ติล่ะ ไม่เด้อไม่เด้อ
เป็นน้ำมันเลยเนาะปิดเลยเนาะ
มัน
วับ
โอ้ยเหี้ยลงหาบ่ได้กินเลยเนาะ
นี่ธรรมศาสตร์พี่น้อง
พอดีได้จ้ะ บ่ได้ตีออมเพื่อนด้วยนี่
มีโอกาสเลิกงามยามดีเนาะสิพาพี่น้องอัน ไป
ไป ไตโน
ตั้ง กางเต็นท์ หรือว่าปิ้งแคมป์เนาะอยู่ภู
ปิกนิก
อยู่ห้วยอยู่ภูอยู่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่า FC หลายๆคนสิมักพี่น้องเนาะคำแซงก็มักมักพี่น้องแต่ว่าบ่มีเวลาบ่มีโอกาสไปเนาะ
แต่ว่ามักนี่บ่ให้เมียไปนำแม่นบ่
ไป
อ่ะ แต่คือว่าบ่นะว่าบ่ให้เขาไปนำ
ไปแหล้ว เนาะไปกางเต็นท์เนาะ
คิดฮอด บ่ คิดฮอดข้อยบ่ถามหาน
คิดฮอดไผสิ
เออ
นอนบ่หลับต้องนอนผู้เดียว
อืม งั้นว่า
ก็อยากนอนนำเมียแล้วเนาะ
เฮ้ย
เอาพี่น้องเดี๋ยวเฮากายเกียมเนาะแล้วก็ถ้าปิ้งปลามันใกล้สิสุกเฮาก็จังยั่ว
หยกหนวกเลยพี่น้อง
ยั่วยั่วยั่วมันเข้ากันเนาะแล้วก็คั่ว ไข่ปลาขี้ปลาน้ำมันปลาเนาะ กินข้าวแลง
แต่ว่า บ้านข้อยนี่มักตำใส่หน่อไม้ส้มได้แล้วก็มีผักแพรวนำตำถั่วมันจะแซ่บ บ่รู้ว่าบ้านพี่น้องมักคือกันบ่พี่น้อง
ส่วนคำแซงบ่มักเนาะ
เป็นแนวใดจังว่าบ่
ใส่หน่อไม้บ่มัก
เป็นแนวใด
ตำแต่อันนี้แหละถั่วสดๆนี่แซ่บคักพี่น้อง
พอบ่ใส่เบิดเลย แม่กินบ่เบิดนะ คนก็บ่ได้ในปานใดพี่น้อง เพราะว่า
คนหาคนบ่
อ่า
คนหาคนเนาะปกติคน7
โอ้เป็น10
7 8เนาะไปเบิดพี่น้องเนาะร้านผู้หนึ่งก็ ไปเอาเมียอีกร้านผู้หนึ่งก็ไปไทยเนาะไปทำงาน
ไป
แต่ยังเหลืออัน อยู่เฮือนเอื้อยนี่ยังเหลือ3คนเนาะพอดีน้องรัฐกับคำแซงมาก็เป็น5พี่น้อง อ่ะพี่น้องรอท่าแป๊บหนึ่งพี่น้องเนาะใส่ อันนี้มันก็สุกไวอยู่ดอกพี่น้องพอดี
อยู่ยังข้าวอยู่
พอดี ข้าวได้จะเบิ่ง
เบื้องนี้มันไหม
เบิ่งนี่กันดีค่ะ ห้างมันก็ใหม่
มีแต่ทาซิมแล้วว่ามันสิแซ่บหรือบ่พี่น้อง
ไปรอทานน้ำกันพี่น้องเนาะสักครู่ จ้าพี่น้องเอ้ย
ไม่
น้ำมันอะไรพี่น้องเป็นมันน้ำมันไล่รีป่านี่
อ่ะก็แบบ ว่ามันเป็นไทยนะ
ปลานิ่นนี่เป็นปลาไปเพจ เฮาเลี้ยงเฮาสิแล้วเนาะ
เป็นแบบ
ใช้ละหมอคือบ่เยาะ
อย่าง มันบ่ฮ้อน
มาตัว อ่ะชิมกันเด้อพี่น้องน้องรัดจ้ำ
จะสิติดใจหันพอเขาเฮ็ดกินแล้วค่ะ เอาบ่เชื่อหัน ให้หอมแก้มโลด เอาบ่ต้องกินซะเอาไว้เอาไว้
อืม
อิหยัง เข้ม
แซ่บ
บ่มันบ่เข้ม
มึงไปบ้านนึง
เบิดแล้วจะซิม
ขออนุญาตเด้อพี่น้องบ้านนึง มีคำแจ้งช่องขึ้นแซ่บเลยพี่น้อง
เจ้าแม่เถอะจะนะค่ะ
ตัวนี้ขี้บ่
แม่น
เดี๋ยวมันกินขี้กับพี่น้องบ้านนึง
ขี้อ่อน
ฮอดฮอดฮอด
เป็นอะไร
ไป
ไป
บ่ซักษาเสียเวลา ไปถอย
ขึ้นเลย
เดินป่าใช่ไหม ขึ้นก้อนเบล ไว้มากก่อน มีมาแต่ เดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวกินข้าว ขึ้นมาขึ้นมาไปไป
เอาข้างหน้าให้
ไปนั่งเด้อ นั่งเบิ่งหาอยากเบิ่งนี่ บ่ได้หยุดเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า
โอเค
อันนั้นเลยได้
มีไผขีดน้ำบ่ แมวแล้วสิเขากล่องกล่อง
อ่ะ นั่ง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 
แม่มึงตำบักถั่วนี่คือสิบ่อิ่มบ่เออ
มึงตามหน่อยป่ะ
หิว
แฮะ
จัดจัดจัด มาพี่น้องกินน้ำกันเนาะ
ไอ้ ข้าว
จัดจี้จัก ห้องสองสามเพลงนี่มาพูดละ
ตะแก้ว
เอาจาก
โอ้โอ้โอ้
สุดหนึ่งซะหกแก้วไป ฮะเราหัว
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องอ่ะไม่ใส่เลย
มาครับพี่น้อง มันดับ
คือมิดเสร็จแล้วแต่
ได้แล้ว
บ่
ยังไม่อีกหน่อยไหมแบบ ใหญ่เกินไม่ถึง เดี๋ยวโอเคมาก
เป็นไง
แง้ว
แซ่บบ่
มื้อนี้มีแต่น้องรัดเบิดพี่น้องยังมาอีกจังหน่อยยังบ่เห็น
ฝีมือน้องหลัดไม่ไหนวะ ก็แซ่บไปเลยเนาะ
ยังบ่เห็นพี่น้อง สีป้าเพิ่นก็ อันนั้นเฮ็ดเนาะ ตำเพิ่นก็ตำปิ้งเพิ่นก็เอือบ
เปลี่ยนมาก็แบบ
ก็ไว้เฮ็ดหยังซอยเมียเลย
บ่
อืม
ต้มน้ำใหม่นี่ก็แม่น
อืม
มันจืดอยู่บ่ล่ะ
โอ้
น้ำใหม่อะ ทางไฟเฮาบ่
เออสิจืดอยู่ดอกมั้ง
มื้อนั้นสิพากันไปเอาหน่อไม้อีก สิหาหน่อไม้เมื่
มันโต ว่า
อพาอายอยู่อันนั้น แซ่บพี่น้อง
เจอเพื่อนแบบใหม่วัน
น้ำออกน้ำออกให้คนกินก่อน
บ่เห็นตีข่อยเนาะ
เห็นเห็น
เนาะ ข่อยเห็นนะ
เห็น เล่นไหวเห็น
เจ้าก็จะบ่าเจ้ามากรอกกระแดดและความรังของเจ้า
เสื้อผ้าแพรกับบ่เบิ่ง เสื้อผ้าแพรกับบ่ใส่ได้จ้ะ
เป็นอะไรก็จักเบิด
เนาะ หรือว่าเขาหิวข้าวบ่วะมันคือแซ่บว่ะ
เด้นั่นเลย
แซ่บต้องแซ่บ
ว่านคือไปกินแล้วจ้ะเนี่ย
เบิ่งเขาจำมึงกี่ป่า
เอ้า
มันแม่นกี่ป่าบ่นี่นุ่ยหยัง
น้ำมัน
เนาะ โอ้ย
มัน
ขัวเขาบักเทียม
สีมันเอาออกวะ
อ๋อ
เนี่ยมีแต่น้ำมันนั่นแหละมันขัวมันเปื่อยหมดแล้ว
ไม่ใช่มัน เดี๋ยวก็ใส่ข้าวมัน ใส่ลำมันออกเลย
อันแรกก็สุดยอดมัน
จำคนกบเนาะโธ่ แซ่บ
เนาะ
ก็บ่มีเฮา
แม่เมนกบแม่เล็กอยาก
หลายบ่อยากลงกบ
เอ้า
เดี๋ยว
โอ้
แต่หมักถั่วหมักแตงหมัก
หันแก้วอ่ะมา
ใจเหนียว
โอ้จับที่ป่ามึง
โอ้กินทำไมจำขี้ปลาเขาแล้วกินผังกินผังอยู่
มีแก้วนี่เอาหน่อยเบะอ่ะ
ต้มน้ำใหม่มันก็จำแจ้วแล้วว่ะ มันก็ไปจำขี้ป่าเพราะว่า
แก้วปลาแดกอ้าว
หน่อไม้นี่ก็ว่าบ้านเนาะ
มันสิเบิดมันแสบ กินตรงเปลือกพี่น้องเอ้ย จะได้ไหมเนาะ
กินปลาปอก แอนเอ้า
มันอยู่นี่ ทางเที่ยวเนี่ย มีไฟเป่าอ่ะ
เจ้าละเอ็ดแสบ
ประเทศไทยบ่ใช่
แม่แต่ต้มน้ำมันยังแสบ
ต้องเฮ็ดคู่มือคู่มือได้คู่ขาบได้บัด
ชื่อว่าน้ำถอนแมลงน้ำเพ่นเขาคั่ว
ตอนเช้านี่ตื่นมาท่าน ให้ป้าเฮ็ดก่อน
นี่จ้ะ <laughs>
ยามเช้าเพิ่นตื่นออกกำลังกายเด้พี่น้อง ออกไปแกงแคน2 บาท 3 บาทมานอนคืน <laughs> มื้อนี้สิบ่มาเอิ้นกันไปแล่นอีกบ่
10 3 นาที
บ่ได้นัด
หึ
ไป
บ่นัดสิบ่มาเอิ้นบ่
ไป
ไปดิ
ป่าเพิ่น มาพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ ยามแลงไผบ่ทันกินกะกินน้ำลายนำอยู่ดอก
คือน้ำลาย
เป็นของมักไผหลายๆคนเนาะปิ้งป้าตำบักถั่ว
แสบ อืม น้ำมันต้มจำเจ้าเหนียว
น้ำมันส้ม
ไม่ต้ม
เจียวขี้ปลา น้ำมันต้ม
อืม
แต่มันขาดได้เลย
อืมอืม
ตอน อ้าวพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวแลงพี่น้องกับครอบครัวเฮา
บาย
บ๊ายบาย
แซ่บ
แซ่บพี่น้อง
อืม
จำ